สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ วันนี้นะครับ อ่ะอย่างแรกงงเลยทำไมมาถือเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็นานๆเราจะได้เจอหน้ากันด้วยนะ ก็เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะกระเถิบเฟรมเราตรงนี้ปึ๊บปึ๊บอ่ะเพื่อทางนี้มันขึ้นจอได้นะครับ วันนี้ตามชื่อคลิปครับผม Royal Paladin made in เชียงใหม่ อ่ะแล้วมันแตกต่างกับ Royal Paladin ตอนไหน มันไม่แตกต่างนะครับ นี่จะให้ดูกล่องพัสดุนะครับ นี่ เรียกได้ว่าส่งมาไกลทีเดียวกว่าจะมาถึงมือผมนะครับ แล้วมันเป็นยังไงต่อทีนี้หลายๆคนก็อาจจะงงแล้ว ตอนนี้ครับภาพตรงนี้จะขึ้นแล้วอ่า ขึ้นแล้วครับ ก็คือว่ามันเป็นเรื่องเล่าของผมนะครับ ที่วันนึงเนี่ย ระหว่างที่กำลังเข้าไปในกลุ่มประมูลนะครับ ประมูลแวนการ์ดนี่แหละ เราก็เลื่อนเลื่อนไปปุ๊บ เจอโพสต์โพสต์หนึ่งพอดี เขาเขียนบอกว่า ประมูล Royal Paladin V หรู อ่ะ ไม่ใช่หรูสิ เป็นประมูล Royal Paladin น่าจะเป็น full นะ เป็น full ก็คือมีทั้ง ที ดี มี บี ที แล้วก็มีเป็น ซี พี ด้วยอีกต่างหาก ก็หมายความว่าโอ้โหเราจะได้การ์ดฟอยล์หมดเลยนะไอ้ที่ผมก็เลื่อนเลื่อนไปดู เอ๊ะราคามันอยู่เท่าไหร่แล้วน่าสนใจดีเหมือนกัน เพราะว่าเราเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ภาค V นะครับ แต่คนก็น่าจะเห็นเนาะ เพราะว่าคลิปเราไม่ได้ลงแบบเป็นแวนการ์ดของภาค V เลย ก็มาตัดสินใจอยู่ว่า เอ๊ะ จะเล่น clan อะไรดีนะ ขึ้นภาคแวนการ์ดภาค V แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ของภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ถ้าเกิดใครตามผมเนี่ยตอนแรกๆเนี่ย จะดูว่ามันจะมี deck profile ตัวหนึ่งอะที่เป็นแวนการ์ดอะเป็น royalpaladin นะครับ แล้วก็น่าจะรู้กันด้วยว่าผมอะ main royalpaladin นะครับ ในของ Cardfightvanguard ทีนี้เนี่ยพอขึ้นมาของภาษาไทยเนี่ยก็เลยคิดว่าเราจะเล่น clan อะไรดีจะกลับไปเล่น Royal เหมือนเดิมดีไหม หรือว่าจะไปเล่น clan อื่นดี ตอนแรกมีความคิดนะว่าจะเล่น Shadow Paladin นะที่เห็นแบบผมเปิดเยอะๆนั่นแหละ ตอนหลังก็ ไม่น่าเล่น กลับไปเล่น Royal ดีกว่านะครับ ก็เลยพยายามมาของก็ตั้งใจแล้วแหละว่าเออเดี๋ยวไม่เอาก็ได้ ซี พี เดี๋ยวไปเปิด บี ที เอาแล้วกัน เพราะว่าของมันออกมานานแล้ว จนทีนี้แหละไปเจอโพสต์นี้นะครับ ประมูลมา กล่องนี้ฟูๆเลย ให้ทายครับว่าได้เท่าไหร่ อ่ะ เขาเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วมันมีคนประประมูลก่อนผมแล้วหนึ่งร้อยหกสิบบาท ผมก็เลยไปใส่ราคาเล่นเอาไว้ว่า สักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบละกัน ใส่ไปก็ไม่ได้หวังว่าจะได้หรอกตอนนั้นน่ะ ใส่ไปปุ๊บ ก็ผ่านไปวันหนึ่งหมดเวลาประมูล เจ้าของโพสต์ทักมาผมบอกว่า พี่ชนะประมูลนะครับ ก็เลยว่า เออไม่เป็นไรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรวมค่าส่งมานิดหน่อยก็สองร้อยกว่าบาทนะครับ เท่าไหร่วะสองร้อยสิบบาท ก็ได้มาเป็นกล่องนี้ เดี๋ยววันนี้จะมา unbox ให้ดูว่ามันมีความฟูมากขนาดไหน บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปมุมกล้องอย่างที่เคยชินกันดีกว่านะ กลับมาสู่มุมกล้องสุดแสนจะคุ้นชินของเรานะครับ นี่กล่องนะครับ ขออนุญาตปิดเอาไว้นะ มันมีชื่อที่อยู่ผู้ส่งอะไร เดี๋ยวเปิดแง้มให้ดูนิดนึงว่า มันมาจากเชียงใหม่จริงนะ นี่เห็นปะเออ นี่มันมาจากเชียงใหม่จริงเว้ย ไม่ได้โกหก เปิดอย่างนี้กัน เดี๋ยวเปิดให้ดู ว่ามันได้อะไรบ้างนะครับ แล้วฉันจะแกะยังไงล่ะเนี่ย นี่นะครับ จริงๆหลายๆคนน่าจะดูได้เลยนะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการแพ็คที่ค่อนข้างดีทีเดียวไหม โอ้โห มาแบบนี้ ก็ ก็ได้นะ ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการแพ็คอย่างนี้ ก็คือมีการกระแทกมีอะไรมาให้นิดมาได้นะครับ เออ แล้วกล่องขนาดพอดีก็ถือว่า ก็ถือว่าเซฟนะ แต่ก็เสียวๆอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเอ้ย แต่อันนี้ขอเตือนไว้หน่อยนะ ถ้าเกิดใครบางคนแบบส่งอ่ะ บางทีเขาแบบซีเรียสนะเว้ย เวลาสมมติพวกแกแบบไปส่งของกันอย่างเงี้ยก็แพ็คกันให้เรียบร้อยนะ แต่ผมไม่ได้หมายความว่าคนนี้เขาแพ็คไม่เรียบร้อยนะ เขาแพ็คมาดีแล้วแหละ ระดับหนึ่ง เนี่ยมันมีทรงมีซีลอะไร ก็ถือว่ากันน้ำกันกระแทกได้ เรื่องกระแทกนี่ไม่น่าต้องห่วงนะ เพราะมันเป็นกล่องแล้วก็ของเนี่ยพอดีกับกล่องโอกาสที่มันจะกระแทกเนี่ยน้อยมาก โหมาอย่างแน่นหนาเหลือเกิน อ่า ดูนะครับว่าได้อะไรกันบ้าง นี่ได้เป็นเหมือนแบบว่า การ์ดแบบ โอ้โห ครบอะ ก็ขาดอย่างเดียวก็คือแบบว่ามันไม่ได้เป็นพวก เอส พี นะครับ ถ้าเกิดเป็น เอส พี นี่ก็คือแบบว่า ถ้าเป็น เอส พี นี่ก็คือแบบ full เลยอะ ตอนนี้ก็แบบเป็น เป็นฟอยล์ไอ้นั่นนะครับ การ์ดคุณภาพก็ดีนะ เนี่ย ก็การ์ดก็สภาพเหมือนที่ผมเก็บอะไร ก็คือก็คิดว่าน้องเขาจะน่าใส่ sleeve เล่นตลอดนะครับ อ่ะ ก็ถือว่า อุ้ยมี เอส พี ด้วย เฮ้ย คุ้มนะเนี่ย สองร้อยสิบบาทรวมส่งแล้ว อันนี้ก็เป็นรหัสนะ เป็นรหัส ซี พี หมดเลยนะครับ อ่ะ รู้สึกว่ามันจะไม่มี บี ที นะ เออแต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่า Royal วันนี้ผมบอกไปเลยแล้วกันนะ หลายๆคนก็คือ Royal จริงๆอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าคนที่เปิด ซี พี ออกมาแล้ว มันจะ มันไม่จำเป็นต้องไปหาตัว บี ที นะครับ เพราะว่าของมันมีแค่ ซี พี เนี่ยก็ค่อนข้างเพียงพอแล้ว จริงๆจุดประสงค์ของมันเลยก็คือผมอยากได้ตัวไอ้นี่ฟอยล์มากกว่า ไอ้ตัวเนี่ย ไอ้ตัว อี โซ เนี่ยให้มันฟอยล์นะ เพราะว่าไอ้ตัว พี จี เนี่ย เดี๋ยวมันใช้ได้นานหลายๆหลายๆอันเลยแหละ แต่ว่าไอ้พวกเนี้ย พวกไอ้พวก พวกเอ่ออันเฟดพวกซิงเซฟ ไอ้พวกอากาเนะอะไรเนี่ย เดี๋ยวพอไปขึ้นชุดอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปใช้ เขาเรียกว่าอะไร เปลี่ยนไปใช้ อันนี้บอกไว้เลยกันเผื่อใครจะตามรอยัลจะได้แบบไม่ต้องไป ไม่ต้องเก็บเยอะนะครับ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็น เอ่อ พวก ไอ้ชุด บี ที ใหม่ออกมามันก็จะเปลี่ยนไปแล้ว ก็มีแค่ของที่จะใช้นะครับ ที่มันมีตั้งแต่ บี ที เนี้ยที่แบบจะใช้แบบยาวๆเลยนะ เดี๋ยวแนะนำเลย มีอะไรบ้างนะครับ ในฐานะที่เราเล่นในทั้งภาษาญี่ปุ่นมาแล้วก็เล่นในเกมมาแล้วนะครับ อ่ามี พี จี เนี่ยได้ใช้ยาวๆนะครับ พวกทิกกง trigger อะไรซื้อทีดีก็คงได้กันอยู่แล้ว อ่ะ มีอ่ามีมารอนนะครับ ได้ใช้ อ่ามีมารอนได้ใช้ แล้วก็มีไอของได้ทีดีอ่ะพวก trigger พวกอะไรเงี้ยไออย่างพวกไอตัวนี้ไอตัวนี้ก็ได้ใช้เหมือนกัน มันเป็นแบบสามัญแบบเวลาแบบไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่ใบนี้ไปก็ดี เนี่ย ไปไหนวะ ไปไหนบ้าน้องเกียรติหนึ่งคนนั้นน่ะ นี่เนี่ยเนี่ย ที่ผมบอกบอกไว้ก็ดูไว้นะครับเผื่อใครจะมาจัดตามผมในอนาคตที่จะทำ deck profile ก็คือว่ามันจะมีของพวกนี้แหละที่จะใช้ในหลาย ๆ deck อะเออ เนี่ยอันเฟดเออร์ลี่ก็ได้ใช้หลาย deck นะครับ เดี๋ยว อันเฟดตัวนี้เดี๋ยวอนาคตก็อาจจะไม่ต้องใส่ถึงสี่ใบแล้วอาจจะใส่แค่สองใบอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถือว่า เป็นอะไรที่พอเหมาะพอเจาะนะครับ แล้วทีนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยมันคุ้มยังไงครับ คืออย่างเงี้ยใช่ไหมตอนแรกพูดไปแล้วแหละเผื่ออาจจะยังแบบไม่เคลียร์กันนะครับ คือสำหรับผมคุ้มตรงที่ว่าผมเนี่ยยังไม่มีรอยัลที่เป็นของ V ภาษาไทยเลยนะครับ คือมีแค่ทีดีอันเดียวก็คืออันที่เขาส่งมาให้รีวิวแหละ ไอ้เนี้ย ผมจะไปตามนะครับ ตอน ซี พี ออกมาใหม่ก็ไม่ได้ซื้อ เอา บี ที ออกมาก็ยังไม่ได้ซื้ออีกจนเวลาล่วงเลยมาณตอนนี้เนี่ยก็คือยังไม่ได้ซื้อนะครับ แยกคงแยกแคนอะไรก็คือยังไม่ได้ซื้อเหมือนกัน ก็เลยมาถึงอันเนี้ยแล้ว เจออันนี้ปุ๊บก็เขาเรียกว่าประจวบเหมาะพอดีนะครับ ได้ของรอยัลมาในราคาที่ถูก เพราะว่าถ้าเกิดเราไปซื้อจริงๆเนี่ย เราต้องซื้อ ที ดี มาหนึ่งกล่องอะเท่าไหร่ละร้อยสามห้าใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดซื้อ บี ที แบบไม่มีคนหาอีกหรือว่าจะซื้อ complete เลยตีกลมๆสัก ตีกลมๆสักสี่ร้อยอะ ตีเลขกลมๆอะแบบเวลาราคาที่มันออกวันแรกเลยพวก ซี พี ว่าอะไรก็สี่ร้อยก็เท่าไหร่แล้ว ประมาณห้าร้อยหกร้อยนะครับ ประมาณเนี้ยอ่ะเรียกก็คือไม่เกินไม่เกินหกร้อยหรอกถ้าผมได้มาในราคาเนี้ยถือว่าคุ้มค่ามากแล้วก็ ของสภาพข้างในเนี่ย ยอดเยี่ยมนะครับ เนี่ยไม่มีเก่าไม่มีอะไรเลย การไม่เยินนะครับ ถือว่าอย่างน้อยว่า คนที่เขา ให้ประมูลมันเนี่ยก็คือ เก็บการ์ดสภาพอย่างดีนะครับ อืม อ่ะ ประมาณนี้แล้วก็นี่แหละ deck รอยัลพาลาดินนะครับ ก็เป็นว่าผมสามารถตัดสินใจได้แล้วว่าสำหรับใครที่สงสัยว่าใน Cardfightvanguard V เนี่ยผมจะเล่น clan อะไรนะครับ แน่นอนแล้วว่ารอยัลพาลาดินแน่นอนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย deck profile ที่เป็น royalpaladin ก็ใครชอบรอยัลก็คือกดติดตามไว้ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวมีแน่นอนครับ เพราะผมเล่นนะครับ ถ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye หรือว่าใครได้อะไรมาอย่างเงี้ยหรือว่าเล่น clan อะไรก็ลองแชร์มา พูดคุยกันได้นะครับ สามารถปรึกษาปัญหาซื้อของในกลุ่มซื้อขายอะไรก็พูดคุยกันมาในนี้ได้เลยนะครับ bye bye แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า